ค่ะ
เขาบอกว่าสาวยุคนี้นี่ชอบออกกำลังกายใช่ไหมแต่ไม่รู้ว่าข่าวนี้เนี่ยมันเกินไปหรือเปล่านะ
ไม่แนะนำให้ทำตามเลยนะใครที่เป็นคุณแม่นะคะหรือว่า
เออ
ใครที่กำลังท้องอยู่หรือว่าใครที่ไม่ได้ร่างกายฝึกฝนฝึกซ้อมบ่อยๆนะคะไม่แนะนำให้ทำตามแบบนี้เลยค่ะเป็นหวาดเสียวสุดๆเลยนางเมแกนอัมเฟรสลีเทอร์แมนนะคะสาวอเมริกันท้องแก่ค่ะก็ว่าที่คุณแม่ที่กำลังจะถึงกำหนดคลอดอีกสองวันนะคะแต่ว่าก็ยังยกออกกำลังกายด้วยการยกน้ำหนักแม้สองวันก่อนคลอดแล้วยังทำลายสถิติเดิมของตัวเองด้วยกิ๊บกลัวยกๆอยู่แล้วจะคลอดลูกอ่ะ
อืม
การออกกำลังกายนะคะอันนี้แม้ตอนนี้คุณแม่เขาก็ฮิตออกกำลังกายจะได้คลอดลูกง่ายๆกันนะคะบางคนอาจจะเบาๆเล่นน้ำว่ายน้ำเล่นโยคะนะคะแต่คงไม่ใช่แบบนี้แหละที่เธอออกกำลังกายก่อนคลอดด้วยการยกน้ำหนักค่ะเมแกนบอกว่าในเมื่อเธอออกกำลังกายแล้วรู้สึกดีนะคะก็ไม่เห็นจะมีความจำเป็นที่จะต้องเลิกไปเพียงแค่เพราะตั้งท้องแล้วก็มีการปรึกษาแพทย์ผดุงครรภ์แล้วนะคะและแพทย์ก็ยังสนับสนุนการออกกำลังกายของเธออีกต่างหากหลังจากพอพูดถึงหลังจากที่เธอเนี่ยออกกำลังกายแบบนี้นะคะพอถึงวันที่คลอดค่ะเธอก็บอกว่ามันทำให้เธอเนี่ยคลอดลูกได้ง่ายขึ้นด้วยหลังจากรอปากมดลูกเปิดเต็มที่แล้วนะคะเธอก็อัดแรงเบ่งลูกเพียง ยี่สิบ นาทีลูกสาวคนแรกของเธอค่ะก็ออกมาลืมตาดูโลกอย่างปลอดภัยแล้วตัวไม่ได้เล็กๆด้วยนะลูกสาวเธอเนี่ย
ครับ
หนักสามโลเจ็ดอะพี่เอมโอ้โห
ครับ
แข็งแรงจริงๆแต่ว่าอันนี้นะคะไม่แนะนำให้ทำตามนะ
แข็งแรงดีนะ โอ้โห ดูดิ
ขนาดหนูไม่ท้องยังยังสู้เขาไม่ได้เลยพี่
<laughs> อันนี้สองวันก่อนคลอดเท่านั้นนะ
ใช่
แล้ว เออมันก็ยังไม่มีคำยืนยันเนาะมันทำได้มากน้อยแค่ไหนเนาะ
คืออาจจะว่าร่างกายเขาพร้อมมาตลอดแล้วหรือเปล่าไม่ใช่ว่าเพิ่งมาเป็นก่อนคลอดเนี่ยแต่บางคนดูแล้วออกกำลังกายระหว่างตั้งครรภ์ดีค่ะแต่ว่าไม่แนะนำให้หักโหมมากนะแล้วก็ควรจะมีแพทย์ที่ดูแลอย่างใกล้ชิดค่ะ
อืม ครับผมอ้าวเดี๋ยวไปดูอันดับสองนะครับเป็นภาพจากสวนสัตว์ชื่อดังในไทยเองนะครับคุณผู้ชม ที่มาของข่าวนี้มาจากกระทู้พันทิปนะครับคุณ เจ เค Rolling Stone เนี่ยได้โพสต์อยู่ในพันทิป ดอท คอม บอกว่าที่สวนเสือศรีราชาครับคุณผู้ชมจะมีโซนโซนหนึ่งที่ คือที่ป้ายเนี่ยมันเขียนบอกว่าเป็ดกับจระเข้
ค่ะ
สัตว์สองชนิดสามารถอยู่ร่วมกันได้ฉันเพื่อน
อืม
แต่ปรากฏว่ามีสมาชิกหลายคนนะครับที่ไปเดินทางในสวนเสือศรีราชาไปเดินดูแล้วปรากฏว่าเฮ้ย เห็นจะๆเลยว่าเป็ดเนี่ยมันถูกจระเข้กิน
งาบไปแล้วน่ะ
คือป้ายมันบอกว่าอยู่กันได้ฉันเพื่อน แต่มันกลายเป็นว่าไอ้ไอ้จระเข้เนี่ยฉันฝั่งเดียวแล้วแหละไม่ใช่ฉันเพื่อนแล้วแหละแบบนี้
ฉันเป็ดเลยจ้ะ
ฉันเป็ดเต็มที่เลยนะครับคุณผู้ชม คือเจ้าของกระทู้เนี่ยเขาโพสต์นะครับเราบอกว่าภาพที่เขาเห็นเนี่ยคือเป็ดใช้ปีกตีน้ำหนึ่งครั้งแล้วก็พยายามมุดหายใต้น้ำนะครับหลังจากนั้นไม่นานก็กลายเป็นเหยื่ออยู่ในปากของเจ้าจระเข้ที่อยู่ในตู้ไปซะแล้วนะครับ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยที่เขาเห็นคือเจ้าหน้าที่ก็พยายามจะช่วยแต่ก็ไม่สามารถช่วยชีวิตเป็ดตัวดังกล่าวไว้ได้ทัน ทำให้เป็นที่ต้องสงสัยนะครับว่าหากเป็ดต้องกลายเป็นอาหารของจระเข้เนี่ยก็ไม่ควรจะเอาไปอยู่ด้วยกันหรือเปล่าคือถ้ามันอยู่ด้วยกันแล้วก็ไม่มีการกินซึ่งกันและกันเนี่ย
อืม ค่ะ
ก็ถือว่าอยู่ด้วยกันได้นะอยู่กันเป็นฉันเพื่อนฉันมิตรจริงๆแต่ถ้ามันกินกันแบบนี้เนี่ยก็ไม่ควรแล้วแหละควรจะจับแยกนะครับหลังจากที่คุณ
อา ค่ะ
เจ เค Rolling Stone โพสต์กระทู้นี้แล้วก็มีสมาชิกในพันทิปหลายคนไปโพสต์ต่อนะบอกเออเขาก็เคยเห็นเหตุการณ์แบบนี้เหมือนกัน
คือเรามองว่าเรื่องของการแบบเหมือนสัตว์เป็นผู้ล่ามันคือเรื่องปกติไงแต่เนี้ยรู้สึกว่ามันกลายเป็นไม่มีทางเลือกอะคือปกติถ้าในชีวิตจริงเนี่ยสัตว์มันยังสามารถหนีอะไรกันได้ไง
ใช่
อันนี้หนีไปไหนก็หนีไม่ได้นะคะอ่ะก็ต้องรอดูว่าสวนสัตว์จะออกมาพูดตอบในเรื่องนี้อย่างไรบ้างค่ะ
อืม ครับ
มาที่อันดับที่หนึ่งนะคะ เนื่องในวันนี้ค่ะเป็นวันวิสาขบูชานะคะ ถือว่าเป็นสัปดาห์ส่งเสริมพระพุทธศาสนาเทศกาลวิสาขบูชาค่ะ โดยวันนี้นะคะหลายๆพื้นที่ค่ะก็มีการจัดกิจกรรมทำบุญตักบาตรนะคะ แล้วก็ตอนเย็นก็หลายคนก็ออกไปเวียนเทียนกันมาค่ะ ก็บางคนนะคะบอกว่าตอนนี้เนี่ยไปวัดก็จะไม่ใช่เจอแต่ ผู้สูงอายุเท่านั้นนะ
ครับ
เด็กวัยรุ่นคนหนุ่มสาวนะคะ ก็ออกไปทำบุญกันค่ะ นอกจากนี้นะคะ กิจกรรมดีๆยังมีหลายจังหวัดเช่นสุราษฎร์ธานีก็มีการอนุรักษ์ประเพณีชักพระบก ซึ่งเป็นประเพณีเก่าแก่กว่า สามร้อย ปี เชื่อมความสามัคคีของคนในชุมชนนะคะ โดยทั้งผู้ใหญ่เด็กๆหนุ่มสาวพร้อมใจกันจัดงานประเพณีสรงน้ำพระชักพระบท ขออภัยค่ะชักพระบกที่วัดประตูใหญ่หมู่สี่ตำบลสเวียดค่ะ ก็ซึ่งเชื่อว่าเป็นประเพณีที่เก่าแก่แล้วก็มีเพียงแห่งเดียวในโลกที่มีการชักพระบกจัดขึ้นทุกปีของวันที่ สิบห้า ค่ำเดือนหกค่ะ นี่เขาบอกว่าไม่ว่าใครจะอยู่ที่ไหนนะคะ
อืม
ก็พร้อมใจกันมาร่วมประเพณีนี้ค่ะ
ครับ